อยากซื้อเท่าไหร่ อยากต่อเท่าไหร่ครับ ผมโทรมาคุยกับฝ่ายขายได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ครับ คันนี้ Kobelco เอส เค หกสิบ C ครับผม ก็สภาพ รถนอกนะครับ ไม่เคยใช้งานในประเทศไทย มุกี้นะครับผมสภาพเดิมฟันเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับผม มุกี้หน้ากว้างเลยนะครับ จุดินได้เยอะ ตักดินขึ้นหกล้อสบายนะครับ ออปชั่นนะครับ ก็มีที่ยกของได้นะครับผมคุณลูกค้า และมีลาย piping สามารถต่อหัวยักษ์หัวสว่านได้ boom arm ยาวสวยเดิมแบบนี้เลยครับผม สีสันนะครับผมก็เป็นสีประจำโกเบอยู่แล้ว มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้นะครับ สำหรับด้านข้างมีที่วางของให้วะครับ วางถัง อาร์ จี บี วางถังน้ำมันต่างๆ ก็สามารถวางตรงนี้ได้เลย และความกว้างของแท็กนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนใบดันก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ การใช้งานมาไม่เยอะนะครับคุณลูกค้า ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้นะครับ มีรูระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ เปิดง่ายนะครับ ผมตัวนี้เบาๆเลย ตรงนี้ถังน้ำมันดีเซลนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็อยู่ติดกันสามารถเปิดเติมตรวจเช็คได้โดยง่ายเลย ด้านข้าง เอส เค หกสิบ ซี นะครับ ผมก็เป็นชื่อรุ่นและก็ขนาดไซส์ของหกตันนั่นเอง ด้านหลังนะครับ ก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับผม แล้วก็เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์สี่สูบครับ เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ปั๊มก็สภาพ สวยๆเลย ท่อไอเสียนะครับอยู่ทางด้านบน ตรงนี้ก็จะมี เอส เค หกสิบ ซี อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ผมเฟรมช่วงล่างหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ผมคุณลูกค้าอ๋อทนทานแข็งแรงแน่นอน สำหรับภายในคันนี้ก็ control เป็นระบบน้ำมันนะครับ ซ้ายขวาตัวเดิมนะครับ อยู่ทางด้านหน้าคันเร่งนะครับ ขับนิ่มขับง่ายนะครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถซื้อไปหัดขับได้โดยง่าย การใช้งานต่างๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ผมเป็นรถตลาดรุ่นยอดนิยม ที่สำคัญนะครับ วันนี้เราเปิดราคาขายให้ลูกค้ากันแบบเบาๆไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยากซื้อเท่าไหร่ อยากต่อเท่าไหร่ โทรมาคุยได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ขายได้ขายทันทีครับ ไม่มีกักแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าอยากได้อยากให้คุณลูกค้าได้รถขุดไปใช้งานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่นะครับ กดไลค์กดแชร์บอกต่อกันให้เยอะได้เลยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดรถขุดที่นี่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ